สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พบกับรถมือสองตรังนะครับ by กีต้าร์เบสนะครับวันนี้เรามีรถจะนำเสนอท่านผู้ชมนะครับเป็นกระบะ ยกสูง Mitsubishi strada grandis นะครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับฟังไม่ผิดครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ แต่ลองดูสภาพครับเรามาชมสภาพภายนอกกันเลยนะครับดูตั้งแต่กระจังหน้านะครับ เป็นกระจังหน้าใหญ่นะครับ สวยงามลงตัวเข้ากับรถมากนะครับแถมยังมีชุดสเกิร์ต นะครับไฟตัดหมอกเรียบร้อยนะครับหากระบะรุ่นอื่นที่มีสเกิร์ตแบบนี้ไม่ได้นะครับอันนี้ต้องบอกว่า limited จริงๆนะครับไฟหน้าสวยๆนะครับใสๆเลยนะครับเปลี่ยนให้ท่านผู้ชมเรียบร้อยไม่ต้องเอาไปเปลี่ยน นะครับมาดูคมสันนะครับ ข้างๆตัวรถนะครับสวยงาม เส้นคมกริบนะครับไม่ต้องห่วง นะครับมาพร้อมกับ ครอบกระจกมองข้างโครเมียม นะครับกันสาดเรียบร้อยนะครับ นะครับมือเปิดประตูโครเมียมนะครับเราไล่มาเลยนะครับมี นะครับบันไดข้างเรียบร้อยนะครับเข้ากับตัวรถมากๆสียังสวย นะครับรถสภาพเดิมๆบางๆนะครับมาเคาะกันเลย นะครับล้อเป็นล้อ ขนาดสิบห้านิ้วนะครับเดิมๆโรงงานนะครับ อ่า โอกาสนี้เราชมรอบๆรถกันเลยนะครับมาดูที่ด้านท้ายกันบ้าง นะครับไฟท้ายครับ ไฟท้ายตาเพชรนะครับสวยๆใสๆนะครับหายากครับหายากหายากไม่ค่อยมีคันไหนเปลี่ยนนะครับอันนี้เราเปลี่ยนให้ท่านผู้ชมเรียบร้อยเอาไปขับหล่อๆเท่ๆกันเลยนะครับอ่านะครับป้ายทะเบียน นะครับเป็นรถกรุงเทพนะครับแต่ว่าพี่น้องไม่ต้องกลัวนะครับเพราะว่าเราใช้อยู่ภาคใต้นั่นแหละครับ นะครับนี่ ไฟเบรก นะครับหลังเรียบร้อยนะครับ อ่าไล่มาเลยนะครับไล่มาเลยเดิมๆทั้งนั้นนะครับเดิมๆทั้งนั้น นะครับนี่คือสภาพภายนอกนะครับสวยๆใสๆนะครับมาสอบถามมาดูรถตัวจริงสวยกว่าในรูปอีกนะครับ อ่า นะครับมีกาดกันแมลงเรียบร้อย นะครับรถพร้อมใช้จริงๆครับคันนี้ท่านผู้ชมได้ไปเนี่ยคุ้มค่าแน่นอนนะครับ อ่านะครับเรามาดูภายในกันต่อนะครับอ่าขึ้นมาดูรถกันเลยนะครับดูสภาพเบาะครับ สวยๆใสๆนะครับเบาะเดิมๆโรงงานนะครับ นะครับคอนโซลไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ ไม่มีเยิ้มนะครับ ดูได้เลยนะครับ วิทยุเครื่องเสียงไพโอเนีย นะครับฟังกันแบบไพเราะสวยๆซึ้งๆเลยนะครับจะเอาแนวไหนได้หมดเลยนะครับ พวงมาลัยนะครับหุ้มหนัง นะครับที่ปัดน้ำฝนอะไรต่างๆสามารถหน่วงเวลาได้เรียบร้อยนะครับไฟเพดานนะครับเรามาดูใช้ได้หมดนะครับไฟเพดานนะครับ อ่านะครับมีกระจก นะครับส่งหน้าให้สุภาพสตรีนะครับเผื่อ เผื่อควงสาวๆมานะครับ เบาะเดิมๆไม่มีขาดนะครับไม่มีแตกไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับสภาพสวยมากคันนี้บอกได้เลยว่าสวยจริงๆนะครับรถแทบจะเหมือนใหม่เทียบกับรถกระบะในปัจจุบันนี้ได้เลยนะครับ เครื่องเสียงไพเราะนะครับ ระบบกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกหมดนะครับอ่ามาดูหัวเกียร์ นะครับเกียร์เป็นแบบ manual นะครับแล้วก็ระบบเอ่อ four wheel นะนะครับใช้ได้ทั้งขับเคลื่อนสองล้อแล้วก็ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ อันนี้เราแถมไปให้เลยนะครับตัวรับบลูทูธ นะครับฟังวิทยุจากมือถือกันได้เลย นะครับภายในก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครับ อ่ะนะครับสวัสดีครับมาดูด้านหลังกันต่อนะครับสวยๆนะครับ เบาะเดิมๆนะครับดูครับ ดูว่าเจ้าของรักรถขนาดไหนนะครับดูครับ นะครับพรมสีแดงนะครับดูหรูหรามีระดับ นะครับ อ่ามีที่เท้าแขนเรียบร้อย นะครับลองดูครับรถสมัยก่อนได้ถึงขนาดนี้ไม่ธรรมดา นะครับเซ็นทรัลล็อกกระจกไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับแผงประตูสวยๆทุกบานนะครับทั้งสี่บานเนี่ยสวยทั้งนั้นเลยนะครับ กิ๊บกิ๊บนะครับ อ่า นะครับสนใจมาดูรถเลยได้เลยนะครับ อ่านะครับเดี๋ยวเราจะไปขับรถแล้วก็วนดูนะครับสวยๆใสๆกันนะครับกับรถคันนี้นะครับ สตาร์ทครับทีเดียวติดแน่นอนครับ เป็นไงครับ สวยจริงๆครับคันนี้ให้รีบเลยนะครับราคานี้ให้ไวเลยนะครับสภาพแบบนี้หาไม่ได้นะครับลองไปเปรียบเทียบกับรถคันอื่นดูนะครับเราแนะนำคันนี้เลยครับทนถึกนะครับสวยงามแข็งแกร่งบึกบึน นะครับสมกับความเป็นกระบะ เมืองไทยจริงๆครับคันนี้ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพจของเราด้วยนะครับ